นักข่าวพลเมืองวันนี้นะครับทีมข่าวพะเยาทีวีชุมชนลงพื้นที่สำรวจที่บ้านห้วยทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นดูความเสียหายและพูดคุยกับชาวบ้านเตรียมรับมือถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกครับ
บริเวณบ้านห้วยไทรขาว ตำบลไทรขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ คือจุดศูนย์กลางที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของประเทศไทย แรงสั่นสะเทือนทำให้อาคารบ้านเรือนของชาวบ้านที่นี่ได้รับผลกระทบอย่างที่เห็น
ชำรุดเสียหายหนักที่สุดเลย ทุกหลัง เพราะว่าทิพย์วิมานนะสลาวลายพุทธทิพย์วิมาน หลังใหญ่ๆนี่วิมานเมฆ หลังนี่ธรรมสังเวช มันมีชื่ออยู่แน่นะก็มันเสียหายหมดทุกหลังนี่นะ วิหารเนาะ วิหาร เจดีย์ เนาะ เสียหายทุกอย่างกุฏิ
อันนี้เราก็ดูครับเราดูว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเราพอถ้าเราบนให้อย่างพูดนะฮะยอดเจดีย์ตะบนนี่นะครับเนาะ นี่ครับตั้งในนะครับเราเช็คดูว่านะฮะที่เป็นทำเครื่องหมายนะคือเสามันโครงสร้าง เนาะ
สร้างมันบอกอันนี้
ครับ
ตัวแล้วนะคะ
อันนี้ตรวจดูเบื้องต้นเนาะ
ถ่ายมาตรวจ
มีวิศวกรของโยธาจังหวัดนะครับ เดินมาพอส่วนหนึ่ง
จากการลงสำรวจพื้นที่เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม หลังเกิดเหตุการณ์ 2 วัน พบว่าชาวบ้านยังต้องอาศัยอยู่ภายใต้เต็นท์และผ้าใบที่นำกางเป็นที่พักชั่วคราว เพื่อรอการตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างให้แน่ชัด เพราะรอยร้าวที่ปรากฏตามฝาผนังและอัฟเตอร์ช็อคที่สั่นสะเทือนเป็นระยะทำให้ชาวบ้านยังไม่มั่นใจที่จะเข้าไปอยู่อาศัยตามปกติ
วันแรกนั่งซุ่มกันอยู่นี่เนาะหูเยจะได้เนยสบ้านได้บอกประชารถมากลางเต้นฝนก็ตกไฟก็ดับน้ำก็บ่ไหลเข้าก็บ่ได้กิน
ใครจะเหลือ
ใครจะเหลือ
จะเหลือตัวเองก็อดเอาไปได้นั่นแล้วก็
นี่เหรอคะจะบ้านช่วยกันก็
มันกว่าบ้านไผ่บ้านเหมือนกันหมดเลยแล้วแต่บ้านเนี่ยเขาจะนอนบ้านสักคนเลย
ผมได้แจ้ง นายอำเภอตะวา
นายก
นะครับแล้วก็
เขาก็มาอยู่
วิศวกรโยธาของจังหวัด ว่าน่าจะมีการตรวจสอบข้างในอันนี้
ภัยแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดามาก่อนได้ สิ่งที่ชาวบ้านทำได้ขณะนี้คือ พยายามช่วยเหลือตนเองเฉพาะหน้า และติดตามข่าวสาร แต่ก็ยอมรับว่ายังไม่มีความรู้เรื่องการเตรียมตัวด้านแผ่นดินไหวมากนัก
เตรียมจะได้ของเราเดี๋ยวนี้
เตรียมความพร้อมไว้ มันก็
มันจะมี
เขาต้องเตรียมพร้อม
ความอันตรายถึงขั้นต้องหนีอย่างเพียงแต่เขาก็อยู่ที่โล่งเนาะอยู่ที่โล่ง
ตั้งสติไว้ก่อนนะ
ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย เคยเป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเมื่อปี 2537 หรือ 20 ปีที่ผ่านมา แต่ภาคเหนือของประเทศไทย มีรอยเลื่อนที่มีพลังซึ่งอาจมีผลต่อการเกิดแผ่นดินไหวได้อีกหลายแห่ง การเตรียมความพร้อมของผู้เกี่ยวข้องทุกส่วน เพื่อรับมือกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่เสมอ นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา ทีมข่าวพะเยาทีวีชุมชนรายงาน